ปาเตรวมคำคันวันเฮฮาอย่ามัวเศร้ามาเข้ามารีบเข้ามาโซดาน้ำไม่ต้องคนเราสปานารีพร้อมรอคาขาพี่ชอบน้องร้องจ้าจ้าเพื่อนพี่พร้อมมีนักหนาอย่ากลัวท้องพวกพี่พร้อมไม่ต้องร้องอยากให้น้องเรียกป้าป๋ามาเถอะนามาเข้ามามาช่วยกัน
วันนี้เล่นกีฬาเสร็จแล้วอย่ากลับดึกอีกนะลูก
ก็จบไปแล้วนะครับ อีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวเราพักฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วจะกลับมาพบกันสักครู่ครับ
เมาอยากกินเหล้าต่อขออนุญาตโทรหาแอดแป๊บแอดร้านที่เราไปกินวันศุกร์อยู่ไหนวะ
โอ้ยเมานี่จะไปต่ออีกครับพี่
บอกทางมาเร็วเร็ว
เจอตู้โทรศัพท์พี่ก็เลี้ยวซ้าย
ซ้ายแล้วไปไหน
ตรงไปอีกเรื่อยๆ
ตรงเลยเหรอ
ก็เจอร้านก๋วยเตี๋ยว
มันซ้ายหรือมันขวา
ซ้ายอีกที
บอกไวๆ
ใจเย็นดิพี่
โอ้ย
มันจะมีป้ายเยอะแยะ
เห็นแล้ว
ซ้ายไปเลย
เลี้ยวซ้าย
เมาแล้วขับ
ผ่านไปครับสปอร์ตที่น่าสนใจนะครับ ช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเวลาผ่าน
เฮ้ยเบิ้มทำอะไรวะ
เล่นเกมอยู่อะ
เฮ้ยวันนี้เราไปต่อร้านเดิมไหม
เฮ้ยพงษ์วันนี้เราคงไปกับพงษ์ไม่ได้แล้วอะ
เอ้าทำไมอะ
ก็เมื่อคืนดิเราโดนแม่ด่าที่พากันกลับดึกอะ
เฮ้ยวันนี้รับรองว่าต้องสนุกว่ะ
เฮ้ยเพื่อนคืนนี้เราไปไม่ได้จริงว่ะเราขอตัวแล้วกัน
คืนนี้รับรองไม่ดึกแป๊บเดียวเอง
แล้วไม่ใครไปบ้างอะ
พวกเพื่อนเราไปกันหมดเลยเหลือแต่นายแหละ
เฮ้ยเพื่อนเราไปไม่ได้จริงว่ะเพราะว่าวันนี้เราบอกแม่ไว้แล้วว่าเราจะกลับบ้านเร็วหน่อย
เฮ้ยถ้านายไม่ไปนายไม่ใช่เพื่อนเราแล้วเว้ยนายไม่ใช่เพื่อนเราแล้วเว้ย
ไปทำไมวะ ไปทำไมวะ
กับดาสักทีขอกูเมากับเพื่อนพ้องกับน้องๆแดกเหล้าร้อนๆแดกเหล้าลงท้องก่อนนอนสักทีเมาสักที รวมสังสรรค์ปาร์ตี้รวมคำขันวันเฮฮาอย่ามัวเศร้ามาเข้ามารีบเข้ามาโซดาน้ำไม่ต้องคนเราสปานารีพร้อมรอคาขาที่ชอบน้องร้องจ้าจ้าเพื่อนพี่พร้อมมีนักหนาอย่ากลัวท้องพวกพี่พร้อมไม่ต้องร้องอยากให้น้องเรียกป้าป๋ามาเถอะนามาเข้ามามาช่วยกันแดกซะเรือต้องกลมนางติดลมมาช่วยกันแดกซะ กับดาสักทีขอกูเมากับเพื่อนพ้องกับน้องๆแดกเหล้าร้อนๆแดกเหล้าลงท้องก่อนนอนสักทีเมาสักที รวมสังสรรค์ปาร์ตี้รวมคำขันวันเฮฮาอย่ามัวเศร้ามาเข้ามารีบเข้ามาโซดาน้ำไม่ต้องคนเราสปานารีพร้อมรอคาขาที่ชอบน้องร้องจ้าจ้าเพื่อนพี่พร้อมมีนักหนาอย่ากลัวท้องพวกพี่พร้อมไม่ต้องร้องอยากให้น้องเรียกป้าป๋ามาเถอะนามาเข้ามามาช่วยกันแดกซะ ราชพัฒน์เพลงพิษงามตา ตากษัตริย์หรือสัญลักษณ์ราชา สถาบันนี้เขาเริ่มฮิตติดบาราชภัฏนามนี้เราตามบิดีพระราชทานนามมา นักศึกษาสามัคคีพร้อมเพียงเขียวเหลืองจามจุลีหางนกยุงพร้อมเรียงศิษย์อาจารย์เพื่อนพี่น้องรอมาเคียงรัวสถานเขียวเหลืองพร้อมรับน้องเข้ามาเรียน
ราชภัฏอุตรดิตถ์ใครๆก็รู้ว่ามีดี กินดีอยู่สบายอยากให้คุณลองกันสักที สวยงามเลิศเลยอยู่สบายทุกนาทีลองมาลองแล้วก็จะรู้ว่ามีอะไรมากกว่า4 ปีอยู่ตรงนี้จะคือคุณมาลองอยู่ไม่ลองไม่ว่าคุณจะมาจากไหนตรงไหนที่ไหนหรือแค่นั้นแค่ยังไงแล้วก็ลา ลองมาลองอยู่ไม่สอบแต่ประการนี้ไม่จองอยากที่ไม้บางแต่ตับท้องมาเป็นพ้องกันเถอะเถอะ อยู่ในความสัมพันธ์สามัคคีคือสำคัญเพื่อจะท้องถิ่นพัฒนาก้าวไกลและเดินกลับไปพร้อมกันคุณมาเธอมาเรามาแบบความสัมพันธ์ก็เลยกลับไปพร้อมกันและอยู่ด้วยกันอย่างดีอย่างเดิม
อยู่อายุเราเสีย น้องสอนให้คุณเป็นคนเดียวพร้อมคุณก็ยังเป็นคุณไม่ใช่